สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว phimprapha Panpho นะคะ รหัสนิสิต 6410311146 section ที่2นะคะ วันนี้ก็จะมาทำโจทย์ GSP ของชั้นประถมศึกษานะคะ ในข้อ 5 ค่ะ ขั้นแรกเนี่ยเขาให้นักเรียนสร้างรูปขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ ขั้นตอน 0 5.1 ส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD ให้ยาวพอสมควรแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงความยาวได้นะคะ ขั้นแรกก็จะสร้างส่วนของเส้นตรงก่อน ส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะคะ AB แล้วก็ CD ค่ะ ยาวตามใจที่เราอยากให้ยาวค่ะ ให้เป็นเส้นตรง A E ส่วนของเส้นตรง C แล้วก็ D นะคะ หลังจากนั้นเขาบอกให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน PQRS ที่มีความยาวของส่วนของความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง AB และ CD โดยทแยงมุม PR และ QS ตัดกันที่จุด T และขนาดของมุมที่เส้นทแยงมุมตัดกันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ โอเคนะคะ อย่างแรกก็จะทำการแบ่งครึ่งก่อนค่ะ หาสร้างจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ หลังจากนั้น สร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ ทำเช่นเดียวกันกับส่วนของเส้นตรง CD ค่ะ จุดกึ่งกลาง แล้วก็ไปสร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ หลังจากนั้น เราก็สร้างจุดขึ้นมาหนึ่งจุดค่ะ เป็นจุดคืออิสระ จุดอิสระ แล้วก็เอารัศมีของวงกลมเนี่ยให้เป็นรัศมี A กับจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ แล้วก็สร้างวงกลมจากศูนย์กลางและรัศมีนะคะ และหลังจากนั้นก็วางจุดลงไปหนึ่งจุดค่ะ สร้างเส้นตรงค่ะ เราก็จะได้เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมที่มีความยาวเท่ากับด้าน AB ออกมาแล้วนะคะ ซ่อน Object ค่ะหลังจากนั้นก็ สร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ ต่อไปเราจะมาสร้างวงกลมที่มี เส้นทแยงมุมที่มีความยาวเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง CD นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดที่ รัศมี C ส่วนของเส้นตรง C แล้วก็จุดกึ่งกลางของมันนะคะ แล้วก็สร้างวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและก็รัศมีค่ะ นำจุดมาวางหนึ่งจุดบนวงกลมค่ะ หลังจากนั้นสร้างเส้นตรงค่ะ หาจุดตัดอีกข้างด้านหนึ่งของวงกลม แล้วก็ซ่อน Object ค่ะ แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ หลังจากนั้นก็ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดนะคะ เราก็จะได้ ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับเส้นทแยงมุมที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง CD มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมค่ะ สร้างส่วนของเส้นตรง ตั้งชื่อว่า ส่วนของเส้นตรง AB และ CD โดยเส้นทแยงมุมชื่อ PR เมื่อกี้เส้นนี้มาจาก AB PR ตรงนี้น่าจะต้องเป็น P ตรงนี้ก็ต้องเป็น R เพราะเราสร้างมาจาก ส่วนของเส้นตรง AB นะคะ แล้วก็ นี่ต้องเป็น Q นี่ก็เป็น S เรียบร้อยค่ะ ตัดกันที่จุด T เขาบอกว่าขนาดของมุมที่เส้นทแยงมุมตัดกันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ มุมเปลี่ยนได้ จงสำรวจหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม P S T สามเหลี่ยม PST นะคะ สร้าง บริเวณภายในค่ะ แล้วก็ วัด นะคะ พื้นกดที่พื้นที่แล้วก็การวัดพื้นที่ค่ะ ต่อไปเราก็จะสร้างพื้นที่ที่รูปสามเหลี่ยม PQT นะคะ PQT เลยมาในเรื่องของเนี่ยแล้วก็ P Q P Q T ค่ะ แล้วก็กดสร้าง บริเวณภายในรูปสามเหลี่ยม แล้วก็การวัดพื้นที่ ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม PST และรูปสามเหลี่ยม PQT เนี่ยเท่ากันนะคะ ไม่ว่าเราจะ เปลี่ยน มุมของมันไปยังไงนะคะ มันก็จะขนาดเท่ากัน เนี่ยบอกเอาไว้ว่ารูปสี่เหลี่ยมลูคิดดองเนี่ยคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ และมุมที่อยู่ตรงข้ามเท่ากันหนึ่งคู่ ความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเนี่ยต่างกัน4เซนติเมตรนะคะจากโจทย์เนี่ยรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่เนี่ยไปได้สามแบบก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะแต่โจทย์ก็ยังบอกอีกว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมีเส้นทแยงมุมยาวต่างกัน4เซนติเมตรนะคะ ก็เลยตัดให้เหลือได้แค่รูปสี่เหลี่ยมรูปเดียวก็คือรูปสี่เหลี่ยม รูปเป้านะคะ เรามาหา รูปสี่เหลี่ยมรูปเป้าที่ มีเส้นทแยงมุมที่แตกต่างกัน4เซนติเมตรเสมอนะคะ อย่างแรกก็คือ สร้างเส้นตรงขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วเราก็จะซ่อน จุดที่ควบคุม เส้นตรงนะคะ แล้วก็เอาจุด A และจุด B มาวางค่ะ ให้จุดนี้เป็นจุด A นะคะ จุดนี้เป็นจุด B เราจะทำการเลื่อนผ่านจุด B นะคะ ไป 4 เซนติเมตร 0 องศานะคะ ให้จุดนี้เป็นจุด B พรามนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ มา แบ่งจุด AB นะคะ เราก็จะซ่อนเส้นตรงก่อนค่ะ ซ่อนเส้นตรง แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรง A แล้วก็ B พรามค่ะ แล้วก็แบ่ง กึ่ง จุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AB นะคะ ให้จุดนี้เป็นจุด C ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาจุดไปวางไว้ ตรงกึ่งกลางนะคะ เราต้องการให้รัศมีของวงกลมเท่ากับ A B prime นะคะ สร้างวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและรัศมีขอเล็กกว่านี้นิดนึง โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็นำจุดไปวางค่ะ ให้จุดนี้เป็นจุด D นะคะ จุดนี้เป็นจุด E ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ สร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ ส่วนของเส้นตรง DE แล้วก็ ซ่อน วงกลมค่ะ นี่นะคะ DE ก็สามารถ เลื่อนได้ขนาดแบบ เส้นตรงที่เราคิดเอาไว้ข้างบนนะคะ หลังจากนั้น ถ้าเราได้ส่วนของเส้นตรง DE มาแล้ว เราก็จะทำการแบ่งส่วนของเส้นตรงค่ะ โดยใช้ ให้จุด D เป็นจุดที่ใช้ย่อขยายนะคะ และก็ย่อขยายที่จุด E การแปลง ย่อขยาย 1/3 ต่อไปเราก็ทำการย่อขยายโดยให้จุด D เป็นจุดหมุนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จุด E การแปลงย่อขยายเป็น 1/5 ค่ะ หลังจากนั้น เราก็ให้จุดนี้นะคะเป็นจุด G กับจุด F F G F กับ G ค่ะ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สร้างส่วนของเส้นตรง GF ค่ะ แล้วก็สร้างจุดกึ่งกลางค่ะ ให้เป็นจุด H นะคะ และหลังจากนั้นเราก็ สร้างเส้นตั้งฉากค่ะ จากจุด H นะคะ สร้างเส้นตั้งฉากให้เส้นตั้งฉากมีความยาวเท่ากับ CB ค่ะ สร้าง และจุดตัดนะคะทั้งบนและก็ล่างเป็นจุด I และก็ J ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ซ่อนวงกลมกับ เส้นตั้งฉากให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรง IJ ค่ะ แล้วก็จะได้สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ที่มีเส้นทแยงมุมต่างกัน 4 เซนติเมตรนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลากเส้นเชื่อมค่ะ ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดนะคะ ต่อไปนะคะ โจทย์ให้หาข้อ 6.1 นะคะ ให้หาความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนะคะ ก็จะเส้นทแยงมุมก็คือเส้น DE แล้วก็ IJ นะคะ ก็จะวัดความยาวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หาผลหารระหว่างความยาวของส่วนที่ยาว กับความยาวของส่วนที่สั้นของเส้น ทแยงมุมเส้นยาวที่ถูกแบ่งนั้นนะคะ ก็คือให้หา ผลหารระหว่างความยาวของส่วนที่ยาวกับความยาวของส่วนที่สั้นของเส้นทแยงมุมที่ถูกแบ่งค่ะ อย่างแรกก่อนนะคะ เราจะไปบอกก่อนไปพิสูจน์ว่า รูปสี่เหลี่ยมรูปบอลที่เราเอามาเนี่ยมีเส้นทแยงมุมเนี่ยต่างกัน4 เซนติเมตรนะคะ โดย เราจะเอา MD เนี่ยลบกับ IJ นะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าเส้นทแยงมุมของเราเนี่ย ห่างกัน 4 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาส่วนที่ยาวนะคะ ไปหารด้วยส่วนที่สั้นก็คือนี่ หารด้วยนี่ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้คำตอบของข้อ 6.2 มานะคะ